ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ Huawei ได้หายไปจากตลาดสมาร์ทโฟนอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่ว่าการกลับมาของ HUAWEI nova 9 นะครับ ที่จัดเต็มทั้งเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็สเปครวมถึงชุดกล้องด้วยนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเฮ้ยกลับมาสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดจะลองเทียบสเปคของ Nova Series เนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่รองลงมาจาก P แล้วก็ Mate นะครับ ตอนนี้มันพอชนกับรุ่นไหนได้บ้าง เพราะดูจากสเปคแล้วก็ใกล้เคียง flagship เหมือนกันนะครับ เราก็เลยคิดว่านะครับน่าจะลองเอาสมาร์ทโฟน flagship นะครับเอาเรือธงสักตัวมาเทียบกันดูนะครับ จะได้ดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สุดท้ายก็เลยหยิบมาเป็น Samsung Galaxy S21 Series ครับมาชนกับ HUAWEI nova 9 หยิบเครื่องขึ้นมาเทียบอยู่ข้างกันแบบนี้แล้วครับ ก็ต้องพูดถึงเรื่องของดีไซน์แล้วก็หน้าตารูปร่างกันก่อนนะครับผมก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย HUAWEI nova 9 นะครับได้รูปลักษณ์นะครับของสมาร์ทโฟนในตระกูล flagship ก็คือเลือกใช้เป็นหน้าจอ Dual Curve นะครับแล้วก็ฝาหลังก็ Curve ด้วยหรือก็เป็น body นะครับทรงโค้งทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้านะครับกับเฟรมตรงกลางต่างกับตัวของ Samsung Galaxy S21 นะครับที่เป็นน้องเล็กสุดในซีรีส์เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ Flat Screen นะครับคือแบนเรียบไปนะครับส่วนตัวเฟรมตรงกลางครับก็มีความหนาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดจะเทียบเรื่องของความหนาบางนะครับ HUAWEI nova 9 บางกว่าที่ 7.7 นะครับส่วน Samsung เนี่ยอยู่ที่ 7.9 มิลลิเมตรแต่ถึงว่าตัวเครื่องจะบางนะครับแบตเตอรี่ฝั่ง Nova 9 ให้มาเยอะกว่าครับที่ 4,300 มิลลิแอมป์ในขณะที่ S21 ครับอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์เท่านั้น อีกอย่างนึงที่ได้ชัดก็คือขนาดของหน้าจอนะครับฝั่งของ Galaxy เนี่ยอยู่ที่ 6.2 นิ้วในขณะที่ Nova 9 ครับอยู่ที่ 6.57 นิ้วครับแต่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับอยากจะรู้เรื่องของกล้องถ่ายภาพกันก่อน เพราะว่า HUAWEI nova 9 เนี่ยรอบนี้นอกจากได้ชุดเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้กับตัว Huawei P Series กับ Mate Series นะครับโดยเฉพาะตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล RYB นะครับที่สามารถจะเก็บแสงและเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้น พร้อมกับเทคโนโลยี XD Fusion นะครับที่ใช้ในการประมวลผลภาพถ่ายรวมเอาภาพหลายๆช็อตมาซ้อนกัน เพื่อให้มีรายละเอียดและก็ความสว่างรวมถึงสีสันที่ดีขึ้นด้วย นอกจากเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับก็ยังมาพร้อมกับกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง Depth แล้วก็ macro อย่าง 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ครับก็มีความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซลครับ ส่วน S21 นะครับก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัก 12 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน Telephoto 64 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนะครับ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่กล้องหน้าเซลฟี่ก่อนละกันนะครับผม จากที่ทดสอบมานะครับด้วยความที่เซ็นเซอร์กล้องหน้าของ Nova 9 นั้นความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็ตัวโหมด Beauty เนี่ยก็ถือว่าเชื่อมือได้เหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดลองเทียบแล้วความเนียนของใบหน้าที่ออกมานะครับในโหมด auto นั้น โอ้โห เรียกว่าเก็บมาได้สุดๆไปเลยครับ รอยริ้วรอยบนหน้าผากผมหายไปเลยนะครับ แล้วก็ผิวจะออกมาแนวชมพูชมพูหน่อยนะครับ ในขณะที่ฝั่งของ S21 นะครับ อาจจะมีริ้วรอยหลงเหลืออยู่บ้างนะครับผม แล้วก็โทนสีจะคนละแบบกัน อันนี้จะออกมาเป็นผิวเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเนี้ยขึ้นอยู่ว่าใครชอบโทนสีหรือว่าลักษณะของภาพเซลฟี่สไตล์ไหนนะครับ ส่วนตัวของภาพ Portrait Mode นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะการเบลอฉากหลัง แล้วก็พวกโหมด Beauty เป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดจะลองเทียบกันเนี่ยก็เห็นว่าฝั่งของ HUAWEI nova 9 นะครับ ก็จะได้เรื่องของการเกลี่ยหน้าเนียนใส Beauty มาด้วยนะครับ ส่วน S21 นะครับ ก็จะมีเรื่องของริ้วรอยบนใบหน้าบ้างนะครับ เรียกว่าตามวัย ซึ่งเอาจริงก็ยังสามารถจะปรับเรื่องของ Beauty Mode ครับให้มีค่าสูงขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองถ่ายเซลฟี่ของ S21 นะครับ แล้วก็เลือก Beauty แบบเบอร์สุดไปเลยอ่ะลองเทียบกันดูเผื่อใครแบบว่ามีคำถามนะ นี่คือระดับ 3 นะครับอ่ะเรามาดูกันเซลฟี่กันสดๆตรงนี้เลย เทียบกันดูนะครับ Huawei เนี่ยก็เปิด Beauty เป็น auto อยู่นะครับเดี๋ยวลองก่อนนะ เนี่ยครับถ่ายสดๆนะครับผมกับ Beauty เบอร์สุดนะครับฝั่งของ Huawei เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเกลี่ยสีผิวนะครับแล้วก็การลบริ้วรอยเนี่ยที่ออกมาค่อนข้างจะเนียนกว่า ส่วนภาพแสงน้อยหรือช่วงกลางคืนนะครับอันนี้ตัวกล้องหน้าความละเอียดสูงเนี่ยก็จะเก็บ detail ได้เยอะกว่านะครับถ้าเกิดสังเกตคือผม close up เข้าไปที่ช็อตนี้นะครับ ส่วนของบริเวณแว่นตาหรือว่าคิ้วนะครับก็ดูความคมชัดมีความแตกต่างกันนะฮะ ส่วนตัวกล้องหลังครับเริ่มจากเซ็นเซอร์หลักก่อน อันนี้ลองมาดูเรื่องของการเก็บรายละเอียดภาพ detail นะครับแล้วก็สีสัน อันเนี้ยทั้ง 2 รุ่นเห็นเลยว่ามีโปรไฟล์สีแตกต่างกันชัดเจนนะครับเนี่ยใครชอบโทนสีประมาณไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของ detail กับรายละเอียดนะครับถ้าเกิดลองซูมเข้าไปดูก็จะเห็นเลยว่าฝั่งของ Nova 9 นะครับเก็บลายบนใบไม้มาได้ค่อนข้างโอ้โหดีเลย อีกอย่างนึงที่เห็นความต่างในภาพนี้คือการเลือก weight แสงแล้วก็ weight area นะครับสังเกตว่าความสว่างแล้วก็ mood and tone ร้านกาแฟก็แตกต่างกันนะครับ ส่วนอีกอย่างนึงที่เป็นไฮไลท์ของ Huawei มาตลอดครับ คือเรื่องของการถ่ายภาพ HDR ที่เก็บ Dynamic Range ได้กว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกับภาพนี้เลยครับ ถ่ายออกจากร้านกาแฟไปนะครับทะลุกระจก ถ้าเกิดสังเกตตรงนี้นะครับโอเคเลยภาพรวมใกล้เคียงกันครับ สามารถเก็บส่วนที่เป็น over นะครับหรือว่านอกหน้าต่างกลับมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจาะลงไปลึกๆนะครับแบบ close up หน่อยก็จะเห็นว่าฝั่งของ Nova 9 เนี่ย เก็บ detail นอกหน้าต่างกลับมาได้เยอะกว่านะครับ อย่างเช่นพวกใบไม้หรือว่าตึกนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นต้นไม้เป็นใบเป็นใบเลยครับ รวมถึงส่วนของเงาสะท้อนบนโต๊ะกาแฟด้วยครับ ลองสังเกตดูนะฮะนี่เทียบกันเลย จากกล้องหลักก็มาต่อที่ตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ อันนี้ความละเอียดจะ 8 ล้านกับ 12 ล้าน แต่ว่า Field of View หรือว่าความกว้างของตัวเลนส์เนี่ย ฝั่งของตัว Samsung นะครับจะกว้างกว่านะครับลองเช็คดูได้นะครับซึ่งเอาจริงก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับสำหรับการถ่ายภาพพวก landscape หรือวิวเนี่ยเอาจริงผมก็ชอบเรื่องของตัวกล้อง ultrawide ที่เก็บภาพได้กว้างๆนะครับแต่แน่นอนแหละพอเมื่อเลนส์มันกว้างแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการขอบเบี้ยวเข้ามาปะปนด้วยถูกไหมครับซึ่งตัวกล้อง ultrawide ของ HUAWEI nova 9 นะครับอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่มันก็จะมีข้อดีคือขอบภาพจะไม่ค่อยเบี้ยวครับส่วนเรื่องการซูมครับ S21 จะมีตัว telephoto 64 ล้านนะครับทำให้สามารถถ่ายภาพระยะไกลได้คมชัดกว่าครับแต่ฝั่งของ Nova 9 นะครับก็ยังพอใช้เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลเนี่ยในการซูมเพื่อถ่ายระยะไกลได้เหมือนกัน แต่ด้วยความคมชัดถ้าเกิดว่าเกินระยะ 2 หรือ 3 เท่าไปแล้วเนี่ยยังไง S21 ก็จะได้เปรียบกว่า แล้วเรื่องของตัวเลนส์ macro ล่ะครับผมอันนี้คือฝั่งของ Nova 9 เนี่ยมีใช่ไหม2 ล้านพิกเซลนะครับแต่เอาจริงแล้วตัวเลนส์ macro ที่เธอ2ล้านเนี่ยแล้วต้องเข้าไปใกล้มากๆมันก็เสี่ยงที่โอเคแสงจะไม่พอในการถ่ายนะครับทำให้แม้ว่าจะมีเลนส์หลักสำหรับการถ่าย macro ก็จริงแต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้สู้กับการใช้ตัวกล้องหลักนะครับ มาทำการซูมระยะ 2 เท่านะครับแล้วก็เลือกถ่าย macro แทนอันเนี้ยจะได้ภาพที่คมชัดกว่าแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากด้วยซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็สามารถใช้ตัวกล้องนะครับกับระยะซูมประมาณ 2 เท่านะครับถ่าย macro ออกมาได้คมชัดสวยงามไม่แพ้กัน และการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนนะครับที่เป็นจุดเด่นของ Huawei Series มาโดยตลอดนะครับเรามาดู Nova 9 กันกับความสว่างนะครับที่เก็บได้นี่ครับลองเทียบกันดู ความสว่างสีสันในโหมดกลางคืนนะครับมันคือแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับคือต้องบอกว่าภาพเนี้ยต้นไม้เนี่ยคือมืดหมดนะครับเป็นช่วงเช้าก่อนผมจะไปวิ่งนะครับอาจจะมีแสงสปอตไลท์จากตรงลานจอดรถนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็แสงจากถนนด้านหลังครับที่เป็นส้มๆนั่นเองแต่จากที่ลองถ่ายภาพแสงน้อยนะครับมาหลายรูปแบบนะครับเช่นมีแหล่งกำเนิดไฟหลายๆทางนะครับก็ให้ผลที่แตกต่างพอสมควรนะครับอย่างเช่นภาพเซตนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีไฟด้านหน้าไฟด้านหลังนะครับและไฟด้านบนเห็นว่าฝั่งของ Nova 9 ก็เก็บ detail นะครับต้นไม้แล้วก็ฉากหน้าได้ค่อนข้างชัดนะครับแต่ฝั่ง Samsung เนี่ยก็จะมีโซนต้นไม้ครับด้านหลังรถกาแฟที่ดูสว่างกว่า งานนี้ก็เหมือนกับแลกคนละหมัดครับไม่ได้มีใครเป๊ะไปกว่ากันเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ทั้ง2รุ่นเนี่ยจัดเต็มเรื่องของการใช้งานชุดกล้องครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยซึ่งผมเองก็เลือกถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดระดับ 4K นะครับ30 เฟรมเป็นโหมดที่สามารถสลับใช้งานกล้องหน้าหลังได้แล้วก็ตัวกันสั่นเนี่ยทำงานได้เต็มรูปแบบด้วยนะครับเพื่อจะได้ลองเทียบเห็นกันนะครับว่าตัวไหนที่มีระบบกันสั่นและการเก็บภาพรวมถึงแสงที่ดีกว่ากันนะครับอย่างฝั่งของ HUAWEI nova 9 นะก็จะมีระบบ AIS นะครับที่ไม่ใช่ AIS ค่ายมือถือนะแต่เป็นเรื่องของ AI Stabilization นะครับเอา AI มาช่วยประมวลผลและลดการสั่นคลอนของการถ่ายวิดีโอนะครับ Samsung ก็จะมีตัว AIS เช่นเดียวกัน ส่วนการถ่ายวิดีโอพร้อมกันนะครับ หลายๆกล้องฝั่งของ HUAWEI nova 9 ก็จะมี Dual View นะครับที่เราสามารถใช้งานกล้องหน้าหลังแล้วก็เลือกรูปแบบในการเปิดได้นะครับ อย่างเช่นเป็นลักษณะของจอเล็กกับจอใหญ่หรือว่าแบ่งหน้าจอซ้ายขวาหรือบนล่างนะครับ ในขณะที่ S21 ก็จะมีตัว Director View นะครับที่สามารถจะเปิดชุดกล้องเพื่อเช็คเลนส์ได้ หลังจากนั้นก็สามารถจะเลือกสลับใช้งานครับว่าจะเลือกกล้องคู่ไหนในการถ่ายทำส่วนการนำเอาคลิปต่างๆ หรือภาพถ่ายนะครับมาจัดเรียงเป็นเรื่องราวเนี่ยอันนี้ Nova 9 เขาจะมีตัวแอปนะครับ Petal Clip ที่เราสามารถเข้าไปเลือกนะครับรูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆ แล้วก็ให้มัน Auto Create เอามาสร้างเป็นคลิปวิดีโอใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลงเองได้เลย ส่วน S21 นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกภาพแล้วก็วิดีโอในแกลเลอรี่ได้นะครับนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ แต่เราก็ต้องมาคอยเลือกพวกเพลงต่างๆ และใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้าไปเองด้วย เรื่องฝั่งของ Nova 9 นะครับมีระบบ auto ให้ใช้งาน ส่วนฝั่ง S21 ก็ต้องมาแบบ handmade ครับเข้าไปนั่งเลือกกันเอง จะเห็นนะครับว่าเรื่องของกล้องถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ การประมวลผลต่างๆนะครับของตัวซอฟต์แวร์กล้องเองเนี่ย HUAWEI nova 9 ถึงแม้จะไม่ใช่flagship นะครับก็สามารถเทียบเคียงกับเรือธงอย่าง S21 ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องของสเปคอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวของหน้าจอก็ทั้งคู่นะครับ 120 Hz refresh rate นะครับฝั่งของ S21 เนี่ยจะเป็นแบบ Adaptive คือเราจะไม่สามารถไปเลือกได้ว่าจะวิ่งที่อัตรา refresh rate เท่าไหร่ครับแต่ฝั่งของ Nova 9 เนี่ยมันสามารถจะเลือกเปิดได้ทั้ง 60 หรือว่าบังคับ 120 หรือจะเลือกแบบ Dynamic นะครับที่ปรับ refresh rate เองก็ได้ ส่วนเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆครับผมก็ต้องบอกว่าฝั่งหัวเองก็ต้องใช้เป็น HMS นะครับแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมแอปต่างๆ ผ่าน App Gallery เป็นหลักนะครับแต่ในส่วนของเกมใหม่ๆที่ออกมาครับเรายังคงสามารถใช้ตัว Petal Search นะครับในการไปค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้ อย่างเกมล่าสุดที่เพิ่งออกมาครับอย่าง PUBG New State เองก็สามารถจะใช้ Petal Search ครับไปโหลดมาติดตั้งได้ ซึ่งถ้าเกิดลองเทียบกราฟิกและการเล่นเกมนะครับตัวของชิป Snapdragon 778 เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองจากตระกูลท็อปสุดอย่าง Snapdragon 800 อยู่เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดจะลองดูเรื่องของ GPU แล้วก็ CPU นะครับจากการเปิดเล่น PUBG New State เนี่ยก็เห็นว่าเราสามารถจะเลือกปรับกราฟิกที่ความละเอียดสูงได้นะครับผมแล้วก็ Frame Rate Ultra ได้ด้วย ส่วนใครที่อาจจะต้องมีการใช้งานแอปในฝั่งของ Google อยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะต้องลองไปดูตัวของ G Space นะครับที่เราสามารถจะติดตั้งจาก App Gallery ได้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถจะใช้งานแอปต่างๆ อย่างเช่นพวก Gmail Google Map นะครับ YouTube ได้ ซึ่งก็ต้องมีการ Sign in Google Account ก่อน แต่นี้ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าเพื่อความปลอดภัยของ Account ของเราเนี่ยถ้าเกิดจะใช้งานตัว G Space อยากให้ทำการลงทะเบียนหรือว่า Sign in เข้าไปนะครับด้วย Gmail ที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆ หรือว่าสร้างใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ เอาไว้เปิดแอป หรือเปิดข้อมูลบางอย่างโดยเฉพาะ ส่วนเรื่องของการใช้งานนั้นมันสามารถทำได้เหมือนกับเครื่องมี GMS เลยไหมเหมือนมี Google เลยหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าอาจจะแค่ประมาณ 80-90% เท่านั้นนะครับ อาจจะมีบั๊กในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างแอปต่างๆ อยู่นิดหน่อยเหมือนกัน แต่ก็เอาไว้ใช้แก้ขัดไปก่อนได้ ส่วนพวกแอปอย่าง Facebook หรือว่า Instagram อะไรพวกนี้นะครับ ก็จริง ๆ แล้วเราไม่ต้องใช้ใน G Space ก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปเหล่านี้นะครับทาง Facebook ก็จะมีที่ให้โหลดอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็สามารถติดตั้งโดยตรงครับเพื่อใช้งานกับตัวระบบของ Nova 9 บน HMS ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งตัวของ G Space ในส่วนของตัวโซเชียลต่างๆ ส่วนเรื่องของการใช้งานแล้วก็อายุของแบตเตอรี่นะครับ ถึงแม้ Huawei จะหน้าจอใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าด้วยความที่ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778 นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อสูงสุดเนี่ยเป็น 4G LTE นะครับ แถมตัว EMUI นะครับก็ยังมีการ Optimize ระบบนะครับให้กินพลังงานน้อยกว่า ส่วนเรื่องของการชาร์จเร็วนั้นฝั่ง Nova 9 ก็ได้เปรียบครับ เพราะว่ามาพร้อมกับระบบ Super Charge 66 วัตต์ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Huawei Nova 9 ก็ใช้เวลาการชาร์จแบตจาก 0 ถึง 100%เนี่ยไม่เกิน 40 นาทีครับ ในขณะที่ S21 นะครับก็ต้องมีชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อย เป็นยังไงบ้างครับกับการเอา HUAWEI Nova 9 นะครับมาชนกับสมาร์ทโฟนเรือธงนะครับอย่าง Galaxy S21 นะครับคือต้องบอกว่ามันก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแหละ แล้วก็ฝั่งตัวฮาร์ดแวร์กับสเปคบางอย่าง S21 ก็อาจจะขี่อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่า HUAWEI Nova 9 นะครับทำหลายๆอย่างออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับที่เป็นไฮไลท์หลักของทาง Huawei อยู่แล้วด้วย รวมถึงตัวฮาร์ดแวร์การเลือกใช้หน้าจอแบตเตอรี่ แล้วก็ระบบชาร์จไวนะครับ กับราคาที่เปิดตัวมานะครับ 16,990 บาท มาพร้อมกับ RAM 8 GB แล้วก็หน่วยความจำภายใน 256 GB ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาช่วยตอบให้ อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกำลังใช้ช่อง droidsans ด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ